ต่อไปข้อ 5 ข้อ 5 นี่ง่ายเลยทำเองได้ใช่ป่ะ <laughs> จงหาค่าของอะไร เนี่ย ตัวเนี้ย ในรูปของสัญญกรวิทยาศาสตร์ จะเป็นอะไรลูกอันนี้ 4 คูณ 10 กำลัง 2 คูณ 0.025 ส่วนด้วย 0.05 ลูก อ้าว พี่ทำตรงนี้นะ 4 คูณ 0.025 เป็นเท่าไหร่ 4 คูณ 0.025 เท่ากับเท่าไหร่ลูก เอางี้ ตรงนี้ยังไม่เป็นใช่ไหม พี่สอนก่อน 4 คูณ 10 กำลัง 2 คูณ ตรงนี้ทำเป็นสัญญากรก่อนลูก 1 2 ก็เป็นอะไรลูก 2.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 ส่วน ข้างล่างทำเป็นสัญญากรลูก นะ ก็นับไป 1 2 ก็จะเป็น 5 คูณ 10 กำลังลบ 2 ใช่ไหมลูก แล้วค่อยเอามาลบกัน 2.5 คูณ 4 เป็นเท่าไหร่ลูก เป็น 2.5 คูณ 4 เป็น 10 คูณ 10 กำลัง 2 กับ 10 กำลังลบ 2 ลบกันหมดไหมลูก 2 บวกกับลบ 2 หมดไหม หมดนะ ข้างล่างก็เหลือ 5 คูณ 10 กำลังลบ 2 5 กับ 2 ตัดกันได้ไหม ได้นะ นี่ 5 1 เอ้ย 5 กับ 10 ตัดกันได้ 2 นะ ก็จะได้เท่ากับนี่แหละ ตรงนี้ก็ได้ 2 คูณ 10 กำลัง 0 คูณกับ 10 กำลังลบ 2 เด้งขึ้นไปเป็น 10 กำลัง 2 ก็จะกลายเป็น 2 คูณ 10 กำลัง 0 ก็ได้ 1 นะ คูณด้วย 10 กำลัง 2 นั่นเอง ปึ๊บ ทำรูปสัญญากรเรียบร้อยโอเคนะ ผ่านไหม ข้อ 6 ทำยังไงลูกข้อ 6 ค่อยๆคิดลูกค่อยๆคิดหนูก็ได้เป็นอะไรลูก 0 จุด อันนี้คูณกันเป็น 0 จุดอะไรลูก 36 ใช่ไหมลูกคูณ 10 กำลัง 5 ส่วนอันนี้คูณกันก็เป็น 2.4 คูณ 10 กำลังลบ 2 ลูก ก็จะได้เท่ากับ ตัดกันเลยลูก 0.36 กับ 2.4 ตัดกันได้เท่าไหร่ลูก 0.15 ถามว่าเอาแม่อะไรตัดแล้วพี่แนน หนูคิดว่าแม่อะไรตัดละเนี่ย 24 กับ 36 แม่อะไรได้แม่ 4 ใช่ป่ะล่ะ 4 9 36 ใช่ไหมลูก อันนี้ก็คูณ ด้วย 10 กำลัง 5 บวก 2 ใช่ไหมลูก ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ 0.15 คูณ 10 กำลัง 7 ลูกนะ ตรงนี้ก็ได้เท่ากับ 0.15 คูณ 0.15 เอาเป็นสัญญากรนะ ก็จะเป็นมาตรงนี้ตัวหนึ่งหนึ่งตำแหน่งก็เป็น 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 1 คูณ 10 กำลัง 7 ก็จะได้ 1.5 คูณ 10 กำลัง 6 ลูก ตรงนี้หนูจะทำเป็นเศษส่วนก็ได้นะ ตรงนี้หนูจะทำเป็นเศษส่วนก็ได้ หรือแบบหารแบบทศนิยมก็ได้ลูก ต่อมาข้อ 7 ลูกข้อ 7 อันนี้ 3 คูณ 1 ก็เป็น 3 ใช่ไหมลูก 3 คูณ 10 กำลัง 5 ใช่ไหมคะลูก คูณ 0.3 เอาทำเป็นสัญญากรลูก 1 2 ก็เป็น 3 คูณ 10 กำลังลบ 2 ใช่ไหมเอ้ย จริงๆตัดกับข้างล่างได้เลย เอาใหม่ เอาใหม่ แต่ไม่งั้นจะยุ่งยาก ฟึบฟึบฟึบพี่ลบออกก่อน อันนี้กับนี้ตัดออกก่อนเลย ฟึบ ใช่ไหมลูก นะ โอ้ นะ ต้องดูดีๆนะ หารด้วย 10 กำลังอะไรลูก 6 คูณ 3 10 กำลัง 4 คูณ 6 ลูก 4 คูณ 6 อ้าว 6 กับ 3 ตัดกันได้อะลูก 3 1 3 3 2 6แจ๋วแหววเราแล้วนะ ก็จะเป็น 1 ส่วน 2 ใช่ไหม อันนี้ 1 อันนี้ 2 ก็คือ 1 ส่วน 2 คูณ 10 กำลัง 5 ลบ 4 ใช่ไหมลูก ก็ได้เท่ากับ 1 ส่วน 2 คูณ 10 <laughs> 1ส่วน2คูณ10โอเค2 1 2 2 5 10ตัดกันเท่านี้ก็ตอบ5ไม่ต้องทำเป็นรูปสัญกรณ์อะไรเลยนะ ได้แค่นี้แหละใช่ป่ะ ข้อ8ลูกข้อ8ข้อ8ทำฐานให้มันเป็นไงก่อนเท่ากันก่อนลูกจาก9ก็ต้องทำเป็น3กำลัง2คูณกับ x บวก7คูณกับ3กำลัง 2x บวก2เท่ากับ3กำลัง x บวก1ถามว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เขาถาม ใช่ป่ะนะเมื่อฐานเท่ากันแล้วจับเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันลูกบวกกันอันนี้คูณเข้าไปก็เป็น3กำลัง 2x บวก14คูณกับ3กำลัง 2x บวก2เท่ากับ3กำลัง x บวก1เอา ฐานเท่ากันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันก็เป็น 2x บวก14บวกกับ 2x บวก2เท่ากับ3กำลัง x บวก1โอเคเมื่อฐานเท่ากันแล้วนะทั้งสองข้างหนูก็จับเลขชี้กำลังมาเท่ากัน นะ ก็จะเป็น เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 2x บวก14บวก 2x บวก2เท่ากับ x บวก1หลังจากนั้นทำไงต่อลูกแก้สมการปกติ 2x กับ 2x เป็น4อะไรลูก 4x 14บวก2ก็เป็น16บวก16เท่ากับ x บวก1ย้าย x มา ลบ อยู่ x อยู่ฝั่งนู้นเป็นบวกย้ายมาลบเท่ากับ1ลบ16ใช่ป่ะ16บวกอยู่ย้ายมาลบ 4x ลบ 1x ก็เหลือ 3x 3x ก็เท่ากับลบ15เพราะนั้น x ก็เท่ากับลบ15 3คูณอยู่ก็ย้ายมาหารเพราะนั้น x ก็เท่ากับลบ5ตอบแล้ว ข้อ8ต่อมาข้อ9ลูกข้อ9นะ ข้อ9หนูต้องทำให้ฐานเท่ากันก่อนอย่าง8ก็คือ2กำลัง3คูณกับ x บวก1ได้เลย คูณกับ4ก็คือ2กำลัง2คูณกับ x ลบ2ได้เลย ส่วนด้วย2กำลัง x ลบ1ใช่ป่ะ เท่ากับ4กำลัง3แล้วกระจายเข้าไปลูกก็กลายเป็น2กำลัง 3x บวก3คูณกับ2กำลัง 2x ลบ4ส่วน2กำลัง x ลบ1เท่ากับ4 4เนี่ยพี่ขอเขียนเป็น2 2กำลัง2แล้วทั้งหมดกำลัง คูณกับ3แล้วกันเนาะจะได้ง่ายขึ้น ไอตรงนี้ก็จะเป็นอะไรลูก ข้างบนจับบวกกันได้ นะเพราะว่าฐานเท่ากันตรงนี้จับบวกกันได้ก็จะกลายเป็น2กำลัง 3x บวก3บวก 2x ลบ4ส่วนด้วย2กำลัง x ลบ1เท่ากับ2กำลัง6 3x กับ 2x ก็กลายเป็น 5x ก็เป็น2กำลัง 5x 3x ลบ4ก็เป็นลบ1ส่วน2กำลัง x ลบ1เท่ากับ2กำลัง6หลังจากนั้นฐานมันเท่ากันก็จับเลขชี้กำลังลบกันเพราะว่าหารกันก็เป็น 5x ลบ1ลบกับ x ลบ1เท่ากับ2กำลัง6นะก็จะกลายเป็น2กำลัง 5x ลบ1กระจายเข้าไปก็เป็นลบ x บวก1เท่ากับ2กำลัง6นะแล้วก็จับเลขชี้กำลังข้างบนเนี้ยเท่ากับ6นะพี่ขอต่อตรงนี้นิดนึงนะลูกนะ ก็จะเป็นอะไรลูก2กำลัง 5x ลบ 1x ก็เหลือ 4x ใช่ป่ะ 4x ลบ1บวก1หมดเท่ากับ2กำลัง6เพราะฉะนั้นจับ 4x ใช่ไหมลูก 4x เท่ากับ6เพราะฉะนั้น 4x ก็เท่ากับ6เพราะนั้น x ก็เท่ากับ6ส่วน4เพราะนั้น x ก็เท่ากับ4แม่2ตัดได้2 2 4 2 3 6ก็ตอบ3ส่วน2ข้อนี้ นะคะลูก ต่อไปข้อ10นะลูกนะข้อ10ข้อ10แก้โจทย์หน่อยนะลูกเพราะโจทย์ผิดลูก ไม่เอานะ ข้างบนไม่เอานะลูกนะ แก้โจทย์หน่อยลูกเป็น5ยกกำลัง5ยกกำลัง8 x บวก4ลูก เท่ากับ3ยกกำลัง 2x บวก1นะ โอเคพี่ดึงตัวร่วมแล้วกันนะ5พี่ดึงตัวร่วมอันนี้มี4อันนี้มี8ข้อนี้ยากนะดึงตัวร่วม4ออกมานะตอนนี้ตรงนี้ทำให้เป็น8ก็คูณ 2x เข้าไปบวก1นะลูกนะเท่ากับ3ยกกำลัง 2x บวก1เพราะทำไมพี่ต้องทำให้ฐานเพราะพี่ดูแล้ว5กับ3เนี่ยทำไงก็ฐานให้เท่ากันไม่ได้พี่ต้องจับเลขชี้กำลังให้เท่ากันถึงจะเท่ากันได้ โอเคไหมลูกต้องทำให้เลขชี้กำลังเท่ากันแล้วก็ตบ4ลงมา5กำลัง4ก็คือ5คูณกัน4ครั้งได้625ข้างบนก็จะเหลือแค่ 2x บวก1ซึ่ง เลขชี้กำลังมันเท่ากันแล้วลูกนะ พอเลขชี้กำลังเท่ากันแสดงว่า นะเลขชี้กำลังต้องมีค่าเท่ากับ0เพราะฐานไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นจะได้ว่า 2x บวก1เนี่ยต้องมีค่าเท่ากับ0โอเคนะลูกเพราะฉะนั้น 2x ก็เท่ากับลบ1 x ก็เท่ากับลบ1ส่วน2ลูก หนูต้องไปจำสมบัตินะถ้าฐานมันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย หนูต้องจับเลขชี้กำลังให้มันเท่ากับ0เพราะว่าเขาบอกว่ามัน สมการมันเท่ากันเนี่ยเขาบังคับว่ามันเท่ากันแสดงว่าเลขชี้กำลังข้างบนเนี่ยมันต้องเท่ากับ0ไปข้อ11นะ ข้อ11ทำให้อยู่ในรูปสัญกรณ์ ก็ค่อยๆทำไปลูกค่อยๆทำไป ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรลูก2 2คูณเดี๋ยวนะ ฐานมันไม่เท่ากันเลยนะลูกเนาะ ไม่เป็นไร2ตรงนี้ตรงฐานมันอะ2กับ 0.2 มันคือ2เอามาแบบนี้ทำเป็นสัญญากรก่อน 0.2 ทำเป็นสัญญากรก็คือ ไล่มาตัวหนึ่งก็เป็น2คูณ10กำลังลบ1แล้วทั้งหมดยกกำลัง5ลูก คูณกับ3คูณ10ยกกำลังลบ1เพราะว่าพี่ทำเป็นสัญญากรนะปัดมาข้างหลังตัวหนึ่ง อันนี้กำลัง2ส่วนด้วยข้างล่างก็ทำเป็นสัญญากรลูก1 2 3ก็เป็น8คูณ10ยกกำลังลบ3เด้งมาข้างหลังติดลบนะลูกนะ ก็จะกลายเป็น2กำลัง5คูณ2กำลัง5ใช่ไหมลูกพี่คูณออกไปข้างนอกเนาะคูณ10กำลังลบ5อันนี้พี่คูณออกไปข้างนอกนะ คูณกับ3กำลัง2พี่คูณออกไปข้างนอกคูณด้วย10กำลังลบ2ส่วนด้วย8คูณ10กำลังลบ3โอเค2กำลัง5คือ32คูณด้วย3กำลัง2คือ9คูณด้วยอันนี้ฐานเท่ากันจับเลขชี้กำลังมา บวกกันก็เป็น10กำลังลบ5บวกกับลบ2ส่วนด้วย8คูณ10กำลังลบ3 8กับ32เป็นไงกันได้ลูกตัดกันได้8 1 8 8 8 1 8 8อะไรลูก8 4 3 2ตรงนี้เป็น4 พอเสร็จปุ๊บตรงนี้9ใช่ไหมก็เป็น9 4 36นะ9มาคูณกับ4ก็เป็น36คูณ10กำลังลบ5ลบ2ก็เป็นลบ7ใช่ไหมลูกคูณเด้ง3เล่น10กำลังลบ3ขึ้นไปเป็น10กำลัง3ก็จะกลายเป็น36คูณ10กำลังเลขชี้กำลัง2ตัวเนี่ยมาบวกกันลบ7บวก3ก็เป็นลบ4ลูกแต่หนูต้องตอบเป็นสัญกรณ์นะหนูต้องเด้งกลับมาตรงนี้นะเป็น 3.6 3.6คูณ10กำลัง1คูณ10กำลังคูณ10กำลังอะไรลูกลบ4เพราะนั้นหนูก็จะตอบเป็น 3.6 คูณ10กำลัง1บวกลบ4ก็เป็นลบ3นะตรงนี้ก็ตอบ 3.6 คูณ10กำลังลบ3ข้อ 12 เขาให้ทำเป็นอยู่ในรูปของสัญกรณ์อีกแล้วนะลูกเนาะหนูก็ต้องพยายามทำตรงนี้ก่อนเนี่ยตรงนี้ก่อน พี่ขอเป็นไฮไลท์แล้วกันเนาะมันจะสีสวยกว่า ตรงเนี้ย ทำเป็นสัญกรณ์ก่อน ทำเป็นสัญกรณ์มันก็ต้องมาจุดตรงนี้1 2 3 4ก็เป็น 4.38 คูณ10กำลังลบ4ก่อนใช่ป่ะ คูณด้วย10กำลังลบ12ลอกมาคูณด้วย 0.2 ก็คือ เด้งไปข้างหลังก็คือ2คูณ10กำลังลบ1คูณด้วย10กำลัง3ส่วนด้วยอันนี้ 2,000 หนูก็1 2 3ก็เป็น2คูณ10กำลัง3หนูมาข้างหน้าหนูเลขชี้กำลังหนูต้องเป็นบวกเนาะ ก็คือเพิ่มขึ้นคูณ10กำลัง4คูณ5คูณ10กำลังลบ11นะคะ อะไรที่ตัดกันได้ก็ตัดก่อนนะลูกนะอย่างอันเนี้ย 4.38 คูณ2เนี่ยหนูมันคูณกันได้หนูคูณก่อนเลยนะคูณทศนิยมปกติก็จะได้ 8.76 นะลูกนะ 8.76 คือหนูคูณเอาเหมือนเอา 438 คูณ 2 มันจะได้ 876 แล้วหนูค่อยมาใส่จุดทีหลังอันนี้เนื่องจากมันมี 2 จุดก็ใส่ 2 จุดไปใช่ป่ะ แล้วตรงนี้5คูณ2ก็เป็น 10 นะ ส่วน 10ข้างบนนะหนูจัดการให้เรียบร้อยเลยนะคูณด้วย 10 คือฐานเหมือนกันเลขตรงนี้จับมาบวกกันหมดเลยลูกก็เป็นลบ4บวกลบ12บวกลบ1บวก3ข้างล่างก็เหมือนกันลูก นะ ก็2คูณ5เป็น10ก็คือ10กำลัง1ก็เป็น10กำลัง3บวก4บวกลบ11 อ้าวก็จะกลายเป็น 8.76 คูณ 10 กำลังอะไรลูก ข้างบนลบ4บวกลบ12ก็กลายเป็นลบ16ลบ16บวก1ลบ17ลบ17บวก3ก็เหลือลบ14ข้างล่าง ก็เป็น10กำลัง1คูณกับ10กำลัง3บวก4เป็น7 7บวกกับลบ11ก็เป็น7บวกลบ11เป็นลบ4เนาะลบ4อ้าวแต่อย่าลืมนะข้างล่างหนูยังมีกำลัง1ด้วยก็เป็น 8.76 คูณ 10กำลังลบ14ข้างล่างเป็น10กำลัง1บวกลบ4ก็เป็นลบ3เด้ง10กำลังลบ3ขึ้นไปข้างบนลูกก็กลายเป็น10กำลังลบ14คูณกับ10กำลัง3ก็กลายเป็น 8.76 คูณ10กำลังอะไรลูกลบ14บวก3ก็เป็นลบ11นะก็คือคำตอบเลยลูก นะอีก2ข้อนะ ถามว่า a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้หนูคูณกันไปเลยลูกนะตรงนี้คูณกัน23คูณกับ7ได้เป็นเท่าไหร่ลูก161ใช้ทศนิยม1ตำแหน่งฟึบเลย นะตรงนี้ก็คูณกันลูกคูณกันเป็น10กำลัง2บวก5ก็เป็น10กำลัง7ข้างหลังก็เป็น 1.61 คูณ10กำลัง a ถ้าอยู่คนละฝั่งแบบเนี้ยตัดกันได้เพราะยังไงหนูก็ต้องย้ายมาหารกันอยู่แล้วตัดกันไปเลยใช่ไหมโอเค เพราะฉะนั้น10กำลัง7ก็เท่ากับ10กำลัง a เนื่องจากฐานเท่ากัน เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังมันต้องเป็นไงกันด้วยเท่ากันเพราะนั้น7ก็เท่ากับ a โอ้ยพี่ผิดอันนั้นมัน16จุด โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โทษทีโทษทีโทษทีพี่ดูผิดพี่ดูผิด อันนี้ โทษทีนะพี่ขอลบหมดเลยพี่ขอลบหมดเลยนะลูกนะอันเนี้ย23คูณ7หนูได้16 161แล้วก็หนูก็ใส่ยศ1ตำแหน่งใช่ไหมก็คูณ2คูณ5เป็น2บวก5เป็น7ตรงนี้ก็เป็น 1.61 คูณ10กำลัง a ตรงเนี้ยมันยังไม่ได้เท่ากันลูกมันแค่คล้ายคลึงกันเฉยๆพี่ขอเลื่อนให้มันเท่ากันเป็นสัญญากรนะสัญญากรหนูต้องเลื่อนมาข้างหน้าก็เป็น 1.61 คูณ10กำลัง1คูณ10กำลัง7โอเคไหมลูกทันนะอันนี้ก็เป็น 1.61 คูณ10กำลัง a อันเนี้ยอย่างเงี้ยได้แล้วนะก็เป็น 1.61 คูณ10กำลัง1บวก7ก็เป็น8เท่ากับ 1.61 คูณ10กำลัง a โอเคไหม อย่างนี้สิอันเนี้ยอย่างเงี้ยค่อยตัดได้ 1.61 กับ 1.61 อย่างเงี้ย ตัดได้เลยนะคะลูกพอเสร็จแล้วก็จะได้ว่า10โอ้ย อะไรลูก 10กำลังอะไรลูก 10กำลัง8ก็เท่ากับ10กำลัง a นะเนื่องจากฐานเท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังจะต้องเท่ากันด้วยเพราะฉะนั้น8ก็เท่ากับ a ก็คือคำตอบเลย นะออกข้อสอบนะอันเนี้ย ข้อ14ลูกข้อ14หาอะไรลูก b ใครลองหาเองก่อนนะลูกนะอยากให้ลองหาเองก่อนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ มันต้องใช้ประสบการณ์นะลูกอย่าง12 22กับ11ก็ตัดได้11 1 11 11 2 22โอเคไหมก็เอา7ไป 0.7 ไปคูณกับ 0.9 ได้เท่าไหร่อ่ะ 0.7 ไปคูณกับ 0.9 ได้เท่าไหร่ลูก คูณดีๆนะเดี๋ยวจะผิดพลาดเอานะคะลูกคะ นะจ๊ะลูกนะ <laughs> ได้เท่าไหร่ลูก นี่ก็976อะไรลูก63ก็0 จุดอะไรลูก 0.63 โอเคนะ 0.63 นะ คูณกับ2บวกกับลบ7ก็คือลบ5ส่วนด้วย10กำลังลบ3เท่ากับ 1.26 คูณ10กำลัง6โอเคไหมคะลูก แล้ว b อยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋ออันนี้ไม่อันนี้มันคือ b ใช่ไหมโอเค b b b โอเคตรงนี้คือ b นะ b b อ่ะ b โอเคอ่ะก็เป็น 0.63 คูณ10กำลังลบ5ลบกับลบ3ลูกเพราะว่าหารย้ายขึ้นไป 1.26 ก็เขียนเหมือนเดิมอันนี้10กำลัง b ลูกก็เป็น 0.63 คูณ10กำลัง อะไรลูกลบ5บวก3ก็เป็นลบ2ก็เท่ากับ 1.26 คูณ10กำลัง b ลูก เอาทำไงดีอ่ะ ทำไงดีทำไงดีย้ายไปแล้วกันนะลูกนะย้ายไปก็เป็น10กำลังลบ2เท่ากับ 1.26 หารด้วย 0.63 คูณกับ10กำลัง b ลูกนะ หารกันจะได้ครึ่งหนึ่งพอดีลูกหารกันจะได้ครึ่งหนึ่งพอดีอันนี้ 0.631 ได้1ครั้งนะคูณ2ครั้งก็ได้ 1.26 พอดีอันนี้ก็เป็น2เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันก็คือ ตรงนี้ก็คืออะไรลูก เดี๋ยวพี่ขอ ตรงนี้ก็คืออะไรลูก10กำลังลบ2อันนี้ก็คือ2คูณ10กำลังอะไรลูก b อ้าว ทีนี้10กำลัง2พี่ขอเขียนเป็น ฐานมันไม่เท่ากันใช่ป่ะ ต้องทำให้ฐานเท่ากัน เดี๋ยวนะ <laughs> น่าต้องทำให้ฐานเท่ากัน เดี๋ยวพี่ไปพลาดตรงไหนเนี่ย โอเค พี่ทำแบบนี้ไม่ได้ นะ เพราะว่าฐานมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็หา b ไม่ได้ใช่ป่ะ หรือจะหาได้ อันนี้มันต้องทำให้ฐานมันเป็นไงกันลูก เท่ากันใช่ป่ะ พอทำเสร็จแล้วฐานมันไม่เท่ากันนะ พี่ขอลบแล้วกันนะ แสดงว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ ทำแบบนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลูกนะ เรา ไปต่อนะลูกนะ เราไปต่อนะ เราไม่ย่อท้อลูก เอา 22 แสดงว่าโจทย์เขาไม่ได้ต้องการให้เราทำวิธีนั้นนะลูกนะ เราก็ทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้ เอา 22 ไปคูณกับ 0.9 แล้วก็ไปคูณกับ 0.7 ก็ได้ อ้าว นะ ก็จะได้เป็นอะไรลูก 1,386 มีทศนิยม 2 ตำแหน่งก็คือ 13.86 หารด้วย 11 ใช่ไหมลูก คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 5 ใช่ไหมลูก 2 คูณ 2 บวกกับลบ 7 ก็ได้ลบ 5 คูณด้วย 10 กำลังลบ 3 เอาเราทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะ อย่างนี้แหละลูกคณิตศาสตร์เราก็ต้องลองผิดไปลองถูกไปนะ 13.86 หาร 11 ก็ได้ประมาณ 1.26 คูณ 10 กำลังลบ 5 ลบกับลบ 3 ลูกเท่ากับ 1.26 คูณ 10 กำลัง b ลูก นะ 1.26 ตัดกันได้นะเขาอยากให้เราทำวิธีนี้ 1.26 กับ 1.26 ตัดกันได้ เอา ก็ตรงนี้ก็เหลือเป็น 10 กำลังลบ 5 ลบกับลบ 3 ก็เป็นลบ 5 บวก 3 ก็เป็นลบ 2 เท่ากับ 10 กำลัง b เพราะฉะนั้นถ้าฐานเท่ากันแล้วเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากันด้วย เพราะนั้นลบ 2 ก็เท่ากับ b จบเลย นะคะ คือเขาให้เรามาวิธีนี้เราก็ต้องทำวิธีนี้นะคะลูกนะ โอเคนะ การมองโจทย์คณิตศาสตร์มันมีได้หลายแบบ ถ้าวิธีนี้ไม่ได้เราก็ลองอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องทำปุ๊บได้เลยนะ ก็ค่อยๆดูไปว่าเขาอยากให้เราทำแบบไหน อยากให้เราจัดรูปหรือว่าอะไรนะลูกเนาะ ส่วนใครที่ยัง เปลี่ยนไม่คล่องนะ เลขชี้กำลังไม่ได้หนูต้องไปดูข้างหน้าที่สมบัติที่พี่เคยสอนแบบช้าๆนะลูกนะ โอเค มาสู้ๆนะทุกคน